ของนอกกายทรัพย์สินที่มีก็ไม่ได้มีมากมายก็มีแต่
เงียนเว้ยเงียน
กูสัญญาว่ากูจะเปิดอยู่แค่สระ ชุดนี้ชุดเดียวนะ ดูดิได้เหี้ยอะไรมั่งไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ย กล่องแรกมาเหี้ยมาละมาละเหี้ย เกลือไอ้สัตว์เย็ดแม่ โอ้โห ใครจะไปยอมไอ้สัตว์ ไหนวะ หมดก็หมดวะไอ้เหี้ย เกลือ แต่เดเดม เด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 ม มีทอง9,000กด เฮ้ย จะดีเหรอ อืออ้าว ไอ้เหี้ย มันอดใจไม่ไหว เออ กดแล้วนะ เปิดแล้วนะไอ้เหี้ย กล่องแรกผ่านไปอย่างดี กล่องสอง สัตว์กล่องสาม เหี้ย มันยังได้เหี้ยตัวเร่งฟ้าเนี่ย โอ้ย คุย เปิดดีไหม เปิดดีไหม แบะ กูกดเรียบร้อยแล้ว โอ้ย กล่องมหาสมบัติ ไม่รู้คุ้มไหม ไม่รู้คุ้มไหมแต่เปิดมาแล้ว รอกล่องโหลดเสร็จก่อน เราจะเปิดจากกล่องล่างก่อนละกัน เกลือไอ้สัส WZ112 คลายความจริงเขาทุกทีแล้ว มาเรื่อยๆ โอ้ย เอาแล้ว คุ้มไหมเนี่ยครับตอนนี้ ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมเปิดมามันยังไม่ออกอะไรเลย โอ้ยอุ้ยมาเสียวๆอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ลุงพลไม่ได้บอกอะไรเลย ยังอีกยังไม่มาอีกยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก มึงเปิดไปเรื่อยๆไม่รู้ได้เฮียอะไรกูเปิดไปก่อนนะตอนเนี้ยเปิดมาเอาแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปิดมาแล้วกูอย่างรวดเร็วแล้วกูไม่รอแล้ว มันไม่มาเลย มันไม่มี กองเฮียนี่มันไม่มีไอ้ ไอ้ ไอ้ ยัดไป กูได้คันเดียวก็คุ้มแล้วไป กูไปแล้วกูไม่ได้เลยของแล้ว ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะ กูจะขายแม่งสองคันเนี่ย ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ เดี๋ยวค่อยกู้แล้วกัน ยังไม่ได้ลงทัวร์ก็ไม่ได้รีบอะไปทั้งคู่แหละ เปิดแม่งเนี่ย สดๆร้อนๆเนี่ย ได้กล่องลูกแก้วกูจบเลยนะ เค็มยิบหายเลยสัตว์ โอ้โห อ่ะ มึงดูคนบ้าเปิดนะ ขายอ่ะ แม่งขายแม่งเงี้ยทั้งทีสองสองอ่ะ ดูดิมันจะได้ที่อะไรอีกอ่ะ เค็มปิดปีไอสัตว์อย่าขายแดงนะไอ้เหี้ย <laughs> 15,000หมดไปกับเกลือ ไอ้เหี้ย เย็ดแม่เปิดต่อไอสัตว์ เอามาอีก 9,000 แป๊บหนึ่ง โอ้ยเหี้ยเค็มปีหายสัตว์รอบสอง <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ย เหตุเกิดจากการที่กูเปิด เล่น กูได้ลูกแก้วมาลูกหนึ่ง ดูดิมันจะได้อะไร อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ ชิบหายกูเปิดลูกแก้วเล่นแล้วกูเจออย่างนี้เลยเหรอ กูเปิดกล่อง 1,500เล่นแล้วกูได้